สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของครูนพมณีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ผมคือคุณลุงต้นไม้จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ป่าชายเลนมีลักษณะเป็นดินโคลนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อย โดยจะมีต้นที่เป็นพืชน้ำเค็ม เช่นโกงกางและแสมเด็กๆเห็นไหมครับ ในบริเวณป่ามีปลาอะไร ใช่แล้วครับ นั่นคือปลาตีนครับ ต้นโกงกางเป็นไม้ยืนต้นขึ้นได้ในดินเลน โดยมีน้ำทะเลท่วมถึงตลอดเวลา ลักษณะของต้นโกงกางคือ ระบบรากเป็นรากแก้วมีรากที่ยื่นออกมาเหนือโคนต้นเรียกว่ารากค้ำยัน ทะเลทรายเป็นบริเวณแผ่นดินแห้งแล้งซึ่งเกิดจากหยาดน้ำฟ้าน้อย และทำให้สภาพการดำรงชีพไม่เอื้อสำหรับพืชและสัตว์ แต่ก็ยังมีพืชที่สามารถเจริญได้คือต้นกระบองเพชรนั่นเอง โดยต้นกระบองเพชรจะมีการเปลี่ยนจากใบให้เป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ เด็กๆทราบหรือไม่ครับว่ายังมีสัตว์ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทรายได้ด้วยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ มันคืออูฐนั่นเอง อูฐเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสามารถอาศัยอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารหรือน้ำเลย2 สัปดาห์นะครับ เพราะไขมันสะสมไว้ที่หนอกและร่างกายเก็บรักษาน้ำได้เป็นอย่างดี ขั้วโลกเหนืออยู่กลางมหาสมุทรอาร์กติกที่เป็นน่านน้ำปกคลุมด้วยน้ำแข็งทะเลเกือบถาวร แต่ก็ยังมีสัตว์อาศัยอยู่ได้ เช่นหมีขั้วโลกเหนือ นกเพนกวิน และแมวน้ำ ป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ จึงมีการปรับตัวโครงสร้างให้เหมาะแก่การดำรงชีวิต ภาวะอิงอาศัยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ เช่น ไลเคนเป็นรากับสาหร่ายที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ผีเสื้อกับดอกไม้ ภาวะเกื้อกูลเป็นภาวะต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ เช่น ฉลามกับเหาฉลาม ภาวะล่าเหยื่อมีผู้ล่ากับผู้ถูกล่า ยกตัวอย่างเช่น เสือและกวาง ภาวะปรสิต ยกตัวอย่างเช่น เห็บและสุนัข นั่นปลาอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ ปลาการ์ตูนอาจจะอาศัยอยู่บริเวณดอกไม้ทะเล เพื่อป้องกันอันตรายโดยให้ดอกไม้ทะเลคุ้มครองครับ นั่นคือผักกระเฉดน้ำโดยบริเวณรอบๆจะมีฟองอากาศอยู่ ใช่แล้วครับ ผักกระเฉดน้ำจะมีฟองอากาศนี้เพื่อใช้ในการลอยน้ำนั่นเอง
สรุปนะคะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งมีชีวิต ในสภาวะต่างๆ เช่น การล่าเหยื่อ การได้ประโยชน์ร่วมกัน หรือภาวะอิงอาศัย ล้วนแต่มีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้น ความสัมพันธ์ดังกล่าวซึ่งจะเกิดกับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ก็มีความสำคัญ เช่น ถ้าพืชไม่มีแสงแดดก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ ถ้าสัตว์ไม่มีอากาศในการหายใจก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปนี้ถ้านักเรียนชอบ หรืออยากกดติดตาม ก็ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ